จากท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะมาพูดถึงพลังอำนาจอัน ละมุนละไม พลังอำนาจอันละมุนละม่อม ว่าพลังอำนาจที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเรียกว่าอภิมหาอำนาจ ซึ่ง หลายหลายประเทศเนี่ยเขาต้องการพลังอำนาจนี้มาก ที่สามารถที่จะทำให้ คนเราเนี่ย มันต้องเป็นพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้คนเราหรือบ้านเมืองของเราเนี่ย ลดความขัดแย้งได้ ไม่มีไม่มีการเบียดเบียน นะไม่มีการเบียดเบียนสามารถที่จะล้อมรวมจิตใจของคนทั้งชาติได้ ไม่ให้มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ไม่ไม่มีความอิจฉาริษยาอาฆาตเคียดแค้นชิงชังกันอย่างนี้เรียกว่า soft power นะ ไม่ไม่มีการสร้างอาวุธเป็นพลังงานคุณงามความดี ไม่มีการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ ไม่ได้ใช้งบประมาณในการที่จะไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่บริษัทโรงงานต่างประเทศเขาผลิตอาวุธขึ้นมาให้เราไปซื้อแล้วก็เอามาไล่เข็นฆ่ากัน ไม่มีเรียกว่าพลังงาน พลังอำนาจ soft power พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ที่ชาวโลกปรารถนา ที่อยากจะให้บ้านเมืองของตนนั้น ได้อยู่อย่างสงบสุขร่มเย็น ไม่มีทุกข์ไม่มีเหตุไม่มีเพศไม่มีภัย ไม่มีการไล่เข็นฆ่ากันไม่มีความขัดแย้งกันอาหารอากาศ อุดมสมบูรณ์และพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่มีโจรปล้นจี้ลักขโมย ไม่มีการไล่เข็นฆ่าไม่มีการฉกชิงวิ่งราวแย่งชิงอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์กันไม่มี มีแต่ความรักสมัครสมานสามัคคีปองดองสมานฉันท์กัน เรียกว่าพลัง อำนาจ soft power ไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่สินค้าไม่ใช่เครื่องรางของขลัง ไม่ใช่วัตถุโน้นวัตถุนี้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่อำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทพพยดา ไม่ใช่อำนาจของฟ้าของดิน นะไม่ใช่การไปบวงสรวง ว่าจะได้พลังอำนาจอันวิเศษ นะไม่ใช่การไปสวดมนต์อ้อนวอนขอให้พระพุทธเจ้ามามอบพลังอำนาจอันวิเศษนี้ให้เราได้สงบสุขร่มเย็นให้บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นให้บ้านเมืองได้ ลดความขัดแย้งไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก แบ่งหมู่แบ่งเหล่าแบ่งก๊ก แบ่งลัทธิแบ่งศาสนา นะ มีแต่ความรักสมัครสมานสามัคคีกัน เนี่ย พลังงานตัวนี้มีจริงด้วยเหรอ แล้วถ้ามีจริง แล้วทำไมไม่มีใครนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่มีใครน้อมนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ มันมีด้วยเหรอ น่าจะเอามาใช้ได้ตั้งนานแล้ว ถ้าหากว่ามีจริง คงไม่มีใครที่อยากจะอยู่อย่างทุกข์ยากลำบากแร้นแค้น อดอยากลำบากลำบน ทุกข์ทนทรมาน ยิ่งมาในยุคนี้เป็นยุคที่ติดหนี้ติดสินด้วย เห็นไหม โจรปล้นจี้และขโมยเต็มไปหมด ต้องทุ่มเทเงินทองไปซื้ออาวุธมาปราบโจร ซึ่งโจรผู้ร้ายต่างๆก็คือครอบครัวของเรานั่นแหละ ครอบครัวของประชาชนนั่นแหละ สร้างคุกสร้างตารางซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมา ซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกในการที่จะจับไล่เข็นฆ่า ลูกหลานเหลนหล่อนของเรา สร้างคุกสร้างตารางมาจับลูกของเราสามีของเราเข้าคุกเข้าตาราง ให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เห็นไหม มีสงครามโน่นสงครามนี่ไปสู้รบกันตรงโน้นตรงนี้ เอาลูกของเราเนี่ยไปเป็นทหารเป็นทหาร นะ อ่า ถ้าไม่ไปก็จับเข้าคุก ถือว่าไม่ทำตามกฎหมายนะ คงไม่มีใครอยากจะให้ลูกของตนเองเนี่ยไปสู้รบสงครามไปเป็นที่รองรับ สากกระบอกสากกระเบือไปรองรับอาวุธยุทโธปกรณ์นะ ตายไปแล้วเขาก็มอบยศให้ อ่า ไม่รู้กี่ขั้นกี่ขั้น มันก็ไร้ความหมาย แต่มันมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน ความลำบากกากกรรม วิตกกังวลเป็นห่วงลูกเป็นห่วงสามี เวลาไปออกสงคราม เห็นไหม เขาเรียกว่า hard power เพื่อจะให้ตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อจะให้ตนได้ ได้อยู่เหนือมวลมนุษย์ทั้งหลาย เขาใช้ hard power เรียกว่าพลังอำนาจ ที่เกิดจากอาวุธยุทโธปกรณ์ พลังอำนาจที่เกิดจาก กดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบใช้อาวุธยุทโธปกรณ์มาข่มเหงเรา ใช้อ่า เวลาจะออกรบออกสงครามก็เกี่ยวข้องกับพวกวัตถุเครื่องรางของขลังของขลังบวงสรวงนั่นบวงสรวงนี่ให้เหล่าเทพยดาทั้งหลายมาช่วยเราออกไปฆ่าคน เห็นไหม ซึ่งมันผิดต่อหลักหลักของเทพยดาฟ้าดินด้วยนะ ให้เราออกไปฆ่าคนแล้วเราชนะ เราจะได้อยู่เหนือคนทั้งหลาย เราจะได้อยู่ดีกินดีมีสุข เสวยสุขอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่น อย่างนี้เรียกว่า hard power แต่ถ้าเป็น soft power เนี่ยนะ soft power พลังอันละมุนนุ่มนวลละมุนละไมละมุนละม่อมเนี่ยนะ เราจะได้อำนาจอันยิ่งใหญ่ ไม่ได้บังคับ จะเป็นพลังอำนาจที่เกิดจากความพึงพอใจ ไม่ได้บังคับใคร ไม่ได้กดขี่ ไม่ได้ข่มเหง ไม่ได้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ไปทำลายล้างผลาญบ้านไหนเมืองไหนเลย ไปทำลายครอบครัวผู้อื่นไม่มีเลยนะ ทุกคนจะกลับมารักสมัครสมานสามัคคีปองดองสมานฉันท์กันได้ ลดความขัดแย้งได้ ลดการแย่งชิง ลดการเอารัดเอาเปรียบเข็นฆ่ากันได้เลย เขาเรียกว่าพลังงาน Soft power นะ ทีนี้พลังงาน Soft power ตรงนี้นะ มันคล้ายๆกับว่าพลังงานที่เกิดขึ้นเป็นจุดศูนย์รวม เป็นจุดศูนย์รวมของจิตใจของมวลมนุษย์ทั้งโลก ทั้งประเทศ และต่อไปก็ทั้งโลก เหมือนกับจะรวมโลกใบเดียวให้เป็นหนึ่งเดียว หรือว่ารวมจิตรวมใจเป็นหนึ่งเดียวทั้งโลก หรือว่า heart เรียกว่า soft power ด้วยความละมุนละม่อม ด้วยความนุ่มนวล ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับระบบสุริยะจักรวาลเนี่ย เขาก็จะมีพลังดึงดูดเอาดาวดวงดาวต่างๆ เข้าไปรวมในจุดศูนย์รวมนั้นเรียกว่าระบบสุริยะ เช่นเดียวกันกับบ้านกับเมืองของเรา ถ้าเราจะรวมให้เป็นศูนย์รวมหนึ่งเดียวได้ ก็เรียกว่าระบบการปกครองนั่นเอง ระบบการปกครองแบบละมุนละม่อม ถ้าถ้าเราสอนลูกก็เรียกว่าใช้ไม้นวม เราไม่ใช้ไม้แข็ง ตีลูกเราก็ทำทีว่าเป็นตีเฉยๆ เป็นการลงโทษ แต่ว่ามันก็ยังเป็นการลงโทษอยู่ แต่พลังอำนาจในเรื่องของ Soft power เนี่ยไม่ใช่การลงโทษนะ ไม่ใช่การลงโทษ ไม่ใช่การมอบรางวัลนะ แต่เป็นพลังพลังอำนาจอำนาจแห่งความดีความงาม ตรงเนี้ยมันอยู่ยังไง มันอยู่กับใคร มันอยู่ที่ไหน พลังงานอำนาจแห่งความดี ความงาม ความเมตตากรุณา ไม่ใช่เอาเอาวัตถุนี้ไปจะรวย วัตถุนี้ไปจะรวย อันนี้เครื่องรางของขลัง อันนี้ไปกราบตรงนี้จะรวย ไปกราบตรงนี้จะมีความสุข ไม่ใช่พลังอำนาจ Soft power แต่มันจะกลายเป็น hard power นั่นเอง คือเกี่ยวข้องกับสินค้า ขายสินค้ามาก็บอกว่าสินค้าตัวนี้จะซื้อไปแล้วจะรวย สินค้าตัวนี้ซื้อไปแล้วจะรวย สินค้าตัวนี้ซื้อไปแล้วจะมีโชค สินค้าตัวนี้ซื้อไปแล้วจะเจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ย คือเป็น อ่า อวดสรรพคุณ เขาเรียกว่าอวดอุตริที่ไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นจริง เขาเรียกว่าอวดสรรพคุณเฉยๆ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นตามนั้นนั่นเอง ถ้าหากเป็นตามนั้นจริงๆแล้วนี่ รุ่นนี้รวย รุ่นนี้รวย รุ่นนี้ปลดหนี้ รุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ รุ่นนี้ขลัง รุ่นนี้ดัง รุ่นนี้อะไรเนี่ย หมายถึงว่าเป็นการหลอก คนจะไม่มีคนยากจนเลย ถ้าว่ารูปเหรียญหล่อเหล่านั้นทำให้เรารวยได้ มามาทำพิธีกรรมนี้มา พิธีกรรมนี้มา พิธีกรรมนี้จะพาเรารวย พิธีกรรมนี้จะพาเรารวย สายมูเตลูทั้งหลาย ว่าจะรวยจะเจริญรุ่งเรือง เราจะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ถ้ามาทำพิธีกรรมนี้ติดต่อกันห้าปี สิบปี สามปี ประเทศชาติบ้านเมืองเราจะเจริญ ถ้าเราไปทำพิธีกรรมบวงสรวง แปดมุมเมือง สิบสองมุมเมือง เมืองไหนเมืองเก่าๆ ดั้งเดิมไป ไป ไปทำการบวงสรวง ให้เหล่าเทพพยดาทั้งหลาย ลงมาช่วยเราอย่างนี้ไม่ใช่ soft power แต่มันจะกลายเป็น hard power เพราะอะไร เพราะเหมือนกับ เอ่อ เป็นการหลอก เป็นการหลอกให้ ให้เราไปทำอย่างนั้น ว่าจะรวยจริงๆแล้วมันไม่รวยจริง ก็เลยเรียกว่าหลอกนั่นเอง นี่เขาเรียกว่า hard power ตรงนี้ ถ้าคนรวย ถ้าคนรวยจะให้คนรวย แต่ไม่มีศีลธรรม ก็กลายเป็น hard power ไม่มีศีลธรรมขาดศีลธรรม ไม่มีความชอบธรรมเกิดขึ้นแก่สาธุชนทั้งหลาย เรียกว่าชอบธรรมเฉพาะผู้ผลิตรูปเหรียญหล่อนั้นขึ้นมา เขาได้เงินได้ทอง เกิดความชอบธรรมแก่ส่วนนั้น แต่ส่วนผู้ที่เป็นประชาชนที่ไปร่วมในการผลิตรูปเหรียญอะไรพวกเนี้ย ไปสร้างโบสถ์สร้างพระพุทธรูปสร้างสิ่งสวยงามขึ้นมา เขาไม่มีส่วนได้ แต่เขามีแต่ส่วนเสีย เรียกว่าไม่เกิดความชอบธรรมแก่ภาคประชาชน เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่า hard power มันไม่เป็นธรรม เกิดขึ้นมาแบบไม่เป็นธรรม เรียก hard power ไม่สามารถที่จะทำให้บ้านเมืองสงบสุขได้ เห็นไหม เรามีศาสนา เรามีศาสนาวัตถุกัน เห็นไหม สร้างวัตถุ สร้างพระพุทธรูป สร้างรูป สร้างเหรียญ สร้างหล่อปั้นนั่นปั้นนี่ โบสถ์สวยๆงามๆ พญานาค ท้าวเวสสุวรรณ องค์พระมหาจักรพรรดิ องค์พระศรีอริยเมตไตร สร้างขึ้นมาเต็มแล้วก็ขาย รวยแต่เฉพาะผู้รวย อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีความชอบธรรม เกิดขึ้น ไม่มีความเป็นธรรม ไม่เสมอภาค ห้าปอห้า คือหน้ากองไซ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เป็นธรรม แต่เขาจะพูดหาความชอบธรรมให้ ให้ตนเองได้ เพราะความที่เราไปหลงเชื่อ พูดให้เราเชื่อได้นั่นเอง เรียกว่าขายความเชื่อ หลอกกินกับความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย จึงทำให้บ้านเมืองเรามีแต่เรื่องหลอกลวงกัน เต็มบ้านเต็มเมือง เห็นไหม สงบสุขไหมล่ะ แม้ว่าเราจะมีร้านอาหาร มีโรงแรม มีรีสอร์ท มีเสื้อผ้าแบรนด์โน้นแบรนด์นี้เยอะแยะมากมาย มันก็ไม่สงบสุข ก็ยังลดอาวุธไม่ได้ ก็ไม่ใช่ soft power เพราะคำว่า soft power เนี่ย จะต้องลดสงคราม จะต้องไม่มีสงคราม จะต้องลดความขัดแย้งในแต่ละกลุ่มแต่ละหมู่แต่ละเหล่าแต่ละประเทศ จะ จะไม่ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาวางอำนาจกดขี่ข่มเหงผู้อื่น ไม่ใช่ soft power นะ จะไม่มีสิ่งเหล่านั้น จะไม่มีการปล้นเอาประเทศนั้นปล้นเอาประเทศนี้ แต่ละประเทศนั้นจะอยู่ดีกินดีมีสุข จะไม่มีความขัดแย้งในประเทศนั้นๆๆๆๆเลย โอ้ ช่างวิเศษจริงๆ คำว่า soft power นี่วิเศษมากจริงๆ แล้ว แล้วมีจริงไหม แล้วทำไมเราไม่เอาวิธีการนั้นน่ะ มาใช้ในการปกครองบ้านปกครองเมือง ปกครองประเทศ ปกครองโลก มอบความเป็นธรรมคืนให้แก่ประชาชน ให้ประชาชนเราเนี่ยได้อยู่ดีกินดีมีสุขให้ทุกคนน่ะ ทุกคนที่เขาได้เกิดมาเป็นคนทุกคนก็อยากจะมีความสุข ไม่อยากตกอยู่ภายใต้อำนาจของใคร ไม่อยากให้ใครมากดขี่ข่มเหงตน ไม่มีกฎหมายมาคอยบังคับทำโน่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นรีดภาษีเท่านั้นรีดภาษีเท่านี้ ให้ทำโดยความเต็มใจ โดยความพอใจ ด้วยความเต็มอกเต็มใจ ด้วยความพึงพอใจ เรียกว่า soft power ผลทานที่ได้ ความเสียสละที่ได้ ไม่ใช่ให้แต่พระสงฆ์รวย พระสงฆ์รวย พระสงฆ์รวย ไหลขึ้นไปพระสงฆ์ก็แย่งยศ แย่งทรัพย์ แย่งสมบัติ แย่งอำนาจ สมณะโน้น สมณะนี้ สมณะนี้ สมณะนั้น ก็แย่งกันกินอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองสงบสุข ไม่มีความสุขเลย ชาวบ้านชาวเมืองเป็นหนี้เป็นสิน พอเป็นหนี้เป็นสินยากจนแล้วทีนี้มันก็ต้องออกปล้นออกล่า มันก็หิวโหยใช่ไหม เมื่อหิวโหยทีนี้ก็ต้องออกล่าเหยื่อ ก็ไปเป็นโจรปล้นจี้ ไม่อยากเป็นโจรก็ได้เป็นโจร เพราะความลำบากยากจน แต่ แต่เรานักบวชนักพจน์อยู่อย่างสุขสบายเสวยสุขมีเครื่องบินส่วนตัว มีนู่นมีนี่ มีเครื่องบินจอกเจ็ตไปเที่ยวประเทศนั้นไปเที่ยวประเทศนี้นอนโรงแรมหรูๆ ฟู่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ soft power นะคือมันไม่มีความชอบธรรมเพราะไปอยู่สุขสบายแบบว่า บนความทุกข์ของผู้อื่น มันก็เป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นแต่ soft power เนี่ยจะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบใคร จะมีแต่การให้การแบ่งปันการอนุเคราะห์เกื้อกูลกันอย่างนี้เรียกว่า soft power เห็นไหม ทีนี้ soft power เนี่ยจะสามารถดึงดูดเอา มวลมนุษย์ทั้งโลกมารวมเป็นหนึ่งเดียวเปรียบเสมือนว่าจุด soft power เนี่ยจะเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ ที่จะเป็นที่จะมีพลังอำนาจในการดึงดูดเอาดาวเคราะห์ดวงดาวต่างๆมารวมไว้รอบตัวเอง ว่าเขามีพลังงานอะไร ทำไมเขาจึงรวมได้เป็นระบบสุริยะจักรวาลทำไมเขาจึงรวมได้เป็นระบบกาแล็กซี่ทำไมจึงจึงจึงรวมได้เป็นจักรวาลใหญ่ๆขยายออกไปใหญ่ขึ้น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 อย่างเงี้ยเขามีพลังอะไร ทำไมจึง จึงสามารถดึงดูดรวมเป็นหนึ่งเดียวได้นั่นแหละโลกของเราก็เช่นเดียวกันมนุษย์ของเราเนี่ยจะต้องใช้พลังตรงนี้แหละในการดึงหรือรวมมนุษย์ทั้งโลก โดยที่เราไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่ต้องเหน็ดไม่ต้องเหนื่อยอะไร สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขอยากจะกินอยากจะขบอยากจะชั้นอยากจะท่องอยากจะเที่ยว อยากจะมีเสื้อผ้าสวยๆงามๆมีบ้านหลังโกโก้รถคันโกโก้ขี่ได้สบายใช้โทรศัพท์รุ่นไหนรุ่นไหนได้อย่างสบาย นี่ถ้าหากว่าเรานำ วิธีการ soft power มาใช้ แล้วทีนี้ soft power เนี่ยเขาจะอยู่ที่ไหน เขาจะอยู่ที่ไหนที่ไหนจะเป็นจุดศูนย์รวม นะจะต้องมีที่หนึ่งที่ใดที่ใดที่หนึ่งจุดเดียวเท่านั้นที่เรียกว่าใจกลางโลกเป็นแก่นโลกที่จะรวมโลกทั้งโลกเป็นแผ่นเดียวกัน กลายมาเป็นแผ่นเดียวกันเหมือนแม้ว่าจะแยกส่วนแต่จิตใจของชาวโลกนั้นรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้สมัยก่อนโลกของเราเนี่ยเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันไม่ได้แบ่งแยกหรือว่าแผงอีกา แต่มาณปัจจุบันนี้เขาเขาได้แยกออกไปเป็นหลายทวีป พอมาในยุคบั้นปลายเนี่ย มวลมนุษย์อพอหลายทวีปแล้วมนุษย์ก็แย่งบ้านแย่งเมืองกันเมื่อแย่งบ้านแย่งเมืองก็ผลิตอาวุธ เริ่มต้นสมัยก่อนก็ใช้มีดใช้หอกใช้ดาบเห็นไหมก็เปลี่ยนมาเป็นปืนเป็นอาวุธเป็นปรมาณูเห็นไหมเป็นระเบิดปรมาณูใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนโลกจะเพพังพินาศนั่นแหละทีนี้พอมนุษย์เป็นทุกข์เดือดร้อนมีความทุกข์ความเศร้าความระทมจึงคิดว่ามีวิธีหนึ่งที่จะทำให้มนุษย์มีความสุขพลังงานเป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่จะรวมให้มวลมนุษย์ทุกคนในประเทศทุกคนในโลกนี้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะพลังงานนี้เรียกว่า soft power Soft power เนี่ยต้องมีอยู่ณที่จุดใดจุดหนึ่ง จุดเดียวเท่านั้น เหมือนกับเราจะรวมโลกเป็นโลกเดียว มันก็ต้องมีแกนหมุนอยู่แกนเดียว เหมือนเหมือนเรา ระบบการทำงานในร่างกายของเราก็ต้องมีสมองเดียว ควบคุมระบบการทำงาน ในร่างกาย ถ้ามีหลายสมอง ถ้าถ้ามีหลายสมองร่างกายของเราก็คงไม่ได้เป็นร่างกายแหละ สมองของแขนสมองของขาสมองของมือ ก็คงไม่ได้เป็นหนึ่งเดียว นะถ้าถ้าเป็นระบบสุริยะก็มีดวงอาทิตย์ดวงเดียว ที่จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ มีพลังงานอำนาจอะไรที่ไปดึงดูดสิ่งต่างๆมาอยู่รอบตัวเรา เขาเรียกว่าระบบการทำงาน ระบบ ระบบ ระบบสุริยะจักรวาล เพราะฉะนั้นมาในยุคนี้เขาเลยเรียกว่าระบบสุริยะจักรวาล มวลมนุษย์จะหัน หัวเรือเข้าหากันทั้งหมด ไม่ได้แบ่งแยก ชนชาตินั้นชนชาตินี้ เชื้อชาตินั้นเชื้อชาตินี้ นิกายนั้นนิกายนี้ ลัทธินั้นลัทธินี้ ศาสนานั้นศาสนานี้ ศาสนานี้ ผู้หญิงผู้ชาย สูงต่ำดำขาว ไม่ได้แบ่งแยก มนุษย์จะรวม จะรวม ไม่ได้ยึดถือสิ่งภายนอก แต่ว่าจะยึดถือสิ่งภายในจิตใจ นี่แหละพลังงาน soft power มันเป็นพลังงานที่ออกมาจากจิตจากใจนั่นเอง ไม่ว่าคนศาสนานี้ห้ามมาแต่งงานกับศาสนานี้ คนศาสนานั้นห้ามมาแต่งงานกับศาสนานั้น คนชนชั้นนั้นห้ามแต่งงานกับชนชั้นนี้ จริงๆแล้วมวลมนุษย์มีคุณค่าเท่ากัน ไม่มีชนชั้นวรรณะ ไม่มีสูงต่ำดำขาว เนี่ยพลังงาน soft power ตรงนี้ ไม่มีว่าดาวดวงนั้นดาวดวงนี้ไม่สวยดวงนี้ไม่หล่อดวงนี้รวยดวงนี้จน ไม่มีในระบบสุริยะจักรวาล เขาอยู่ของเขาอย่างปกติ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเท่านั้น ไม่มีการหอบการกอบการโกย ไม่มีหลอกไม่มีลวง ไม่มีต้มไม่มีตุน เรียกว่าระบบการทำงานของระบบสุริยะ นำมาใช้ในการปกครองบ้านปกครองเมืองในระบบสุริยะ จึงเรียกว่าในยุคพระศรีอาริยะนั่นเอง นะพระศรีอริยะใช้ระบบครอบครองจักรวาล ไม่ใช่ว่าเราอยากครอบครองจักรวาลเราส่งดาวเทียมเราส่งจรวดขึ้นไปครอบครองดวงจันทร์ครอบครองดาวพฤหัสยูเรนัสเนปจูนพลูโตนี่เรายิ่งใหญ่พลังอำนาจของเรายิ่งใหญ่ในรอบจักรวาลไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นนะเอาแค่ในโลกของเราก็พอพลังงาน soft power เนี่ยแค่ให้ ชาวบ้านชาวเมืองมวลมนุษย์ทั้งโลก ไม่มีเหตุเพศภัยอันตราย มีการดำเนินดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ทรัพย์สมบัติมันไม่ไปค่อนอยู่กับประเทศใดประเทศหนึ่ง เมืองใดเมืองหนึ่ง ชนชั้นใดชนชั้นหนึ่ง ศาสนาใดศาสนาหนึ่ง มันจะไหลวนไหลเวียนไปให้มวลมนุษย์ทุกคนเนี้ยได้เสวยสุขได้ เหมือนน้ำมันจะไหลวนเวียนให้ครบทุกคนทุกสรรพสัตว์ทุกพืชทุกสัตว์ทุกนามให้ได้เสวยสุขกันทุกคนนั่นเองนะ นี่เขาเรียกว่า soft power พลังงาน พลังมหาอำนาจ soft power แล้วหากว่าประเทศใดมีจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนั้น มีพลังงาน soft power อยู่ตรงนั้น ประเทศนั้นแหละจะเป็นใจกลางโลกใจกลางศาสนาที่จะรวมเอามวลมนุษย์ทั้งโลกเข้ามาอยู่เป็นหนึ่งเดียวได้ เรียกว่าแพงอีก้าได้ เป็นหนึ่งเดียวในโลก โดยความยินยอมพร้อมใจ ด้วยด้วยความนิยมชมชอบเขาเรียกว่าค่านิยมในธรรมว่านิยมชมชอบพออกพอใจชื่นอกชื่นใจนะยินดีในสิ่งที่ทำได้ ยินดีในสิ่งที่ท่านทำได้ ที่ท่านทำให้บ้านเมืองของท่านนี่ลดความขัดแย้ง ลดอาวุธยุทโธปกรณ์ ไม่มีหอก ไม่มีดาบ ไม่มีปืน ไม่มียาบ้ายาเสพติด ไม่ผลิตสิ่งเลวร้ายให้เกิดขึ้นในบ้านในเมือง แล้วก็จะกระจรกระจายคนอื่นเขาเห็นแล้วว่าเราทำได้แล้วนั่นน่ะ เขาก็จะหันมาสอบถาม หันมาสนใจ หันมาศึกษาว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไง เขาใช้ระบบอะไรในการปกครองประเทศของเขา soft power ของเขาเป็นยังไง พลังงานอำนาจตัวนี้เนี่ย มันสามารถจับต้องได้ไหม มันเกิดจากอะไร เขาก็เรียกว่า soft power ในโลกนี้จะมีจุดเดียวเท่านั้น มีคนเดียวเท่านั้น ไม่ได้มีหลายคน คนมีผู้ที่จะเป็นพลัง soft power ให้กับเรา เป็นบุคคลคนเดียวเท่านั้น เรียกว่าใจกลางศีลใจกลางธรรม แก่นโลกแก่นศาสนา ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณทั้งโลก จิตวิญญาณที่มีกายสังขารนะ ที่มีชีวิตนะ ไม่ใช่ผีนะ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่คนตายแล้วนะ มารวมกัน ไม่ใช่ไปทำพิธีบวงสรวงให้เราพูดผีวิญญาณเข้ามาอยู่ในประเทศของตนไม่ใช่ จะรวมจิตวิญญาณนี่หมายถึงว่า รวมเอามนุษย์เป็นๆเนี่ย มาเป็นหนึ่งเดียว มีแต่ความรักสมัครสมานสามัคคีปองดองกัน โอ้ ฟังแล้วเนี่ย อยากให้เกิดขึ้นเร็วๆจังเลย เห็นไหม ใครๆก็กระยิมยินดีพึงพอใจใน soft power เขาก็จะเข้ามาศึกษา แล้วก็ต้องอาศัยบุคคลคนเดียวด้วย เขาเรียกว่าพระเถระผู้ทรงธรรม ผู้ทรงดำรงธรรมไว้นั่นเอง มาในยุคนี้ก็มา ให้นามว่าพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิญาณนั่นเอง ที่จะเป็นศูนย์รวม ของคนทั้งโลก แล้วแล้วประเทศอื่นเป็นพระศรีอริยเมตไตรได้ไหม ไม่ได้ จักรวาลเขากำหนดมาแล้วว่าต้องหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าว่าเป็นได้หลายประเทศมันจะรวมประเทศได้ยังไง มันก็รวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ แล้วก็ต้อง ทุกคนก็ต้องยึดเป็นหลักเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านมายึดมาเกาะที่หลักเดียว มันจึงจะเกาะได้ แล้วมันก็จะแน่นเข้า แน่นเข้า แน่นเข้า ถ้า ถ้าไม่ถือหลักเดียวเราไปถือหลายหลัก มันก็รวมเป็นประเทศเดียวไม่ได้ รวมเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ มันก็จะขัดแย้งกัน มันก็จะ ศาสนากูศาสนาหนึ่งบ้านกูบ้านมึงเมืองกูเมืองมึงอีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต้องยึดหลักเดียวเท่านั้น ต้องมีที่เดียวเท่านั้น ต้องเป็นบุคคล เดียวเท่านั้น นอกจากว่าจะมาช่วยกัน เป็นเรี่ยวเป็นแรงมาทำหน้าที่ที่จะทำให้ เกิด การทำงานให้มันเป็นระบบยิ่งขึ้น เขาเรียกว่าระบบการปกครองในระบบ ในระบบยุคใหม่ ยุคพระศรีอริยเมตไตรโดยใช้พลัง Soft power นั่นเองนะ สำหรับวันนี้ก็คงจะให้พอเข้าใจไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวในวันต่อไปก็จะมาพูดให้เน้นๆหนักเข้าไปว่า soft power นั้นเป็นอย่างไร แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะได้ soft power มาใช้ในการปกครองบ้านเมืองของเราให้ได้ เราจะได้มีความสุขความเจริญกันสักที มวลมนุษย์ทั้งหลายจะได้ไม่ต้องแตกแยกกัน ไม่ต้องเสียน้ำมูกน้ำตา ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลย เราอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข ยึดถือคุณธรรมให้ได้ มีการอนุเคราะห์เกื้อกูลกัน แล้วใครจะมาเป็นหลักให้เราได้อนุเคราะห์เกื้อกูลกันได้ แล้ว soft power นี่เกิดขึ้นอย่างไร มาอย่างไร อยู่ที่ไหน ทำไมจึงกลายเป็น soft power ได้นั่นเอง มันเป็นพลังงานความร้อนเหรอ พลังงานแสงอาทิตย์เหรอ พลังงานอะไรกันแน่ ทำไมมันจึงเป็นพลังมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเอง เรียกว่าอภิมหาอำนาจนั่นเองนะ เราก็ต้องมาคุยกันอีกในวันต่อไปนะจ๊ะ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้จ้า ขอให้ทุกท่าน